สวัสดีครับฝางคีย์สมิธนะครับผมวันนี้เรามาทำกุญแจของรถคันนี้นะครับเป็น Ford Fiesta นะครับผม ตอนนี้ลูกค้าอยากได้กุญแจรีโมทเพิ่มสักอันหนึ่งนะครับเราก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านขวามือนะครับเป็นอันใหม่นะครับเดี๋ยวเราลอง test อันเดิมของลูกค้าก่อนนะฮะ ล็อกนะครับอ่าปลดล็อกนะครับ ล็อกนะครับผมโอเค อันใหม่นะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับอ่าโอเคปลดล็อกไปนะครับล็อกนะครับผม โอเคเราลองฟังก์ชันเปิดฝากระโปรงท้ายดูนะฮะ อันนี้ก็ครบๆนะครับ โอเค เปิดฝากระโปรงท้ายได้นะครับผม
สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องกุญแจและอุปกรณ์ล็อกทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Fiesta นะครับผมกุญแจระบบฝังชิปและก็รีโมทรถยนต์นะครับติดต่อเราได้ที่ฝางคีย์สมิธเขตพื้นที่อำเภอฝางแม่อายชัยปราการเรามีบริการนอกสถานที่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ